สวัสดีครับคุณผู้ชม จากกระแสการตอบรับที่ FC แฟนคลับในตอนนี้เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่รักและสนับสนุนลูกสาวมาเป็นอย่างดี และในช่วงนี้คิวงานของน้องต้นข้าวเยอะมากๆ และลูกสาวจะต้องวิ่งคิวงานหลายวันติดต่อกัน และบางท่านก็กลัวว่าลูกสาวจะไม่สบาย และอยากให้พักผ่อนให้มากๆนะครับ การเดินทางการอยู่การกิน ก็จะอยู่ในระหว่างการเดินทางซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะเวลาเป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะต้องนอนพักผ่อนบนรถเท่านั้นในระหว่างการเดินทาง และเวลาพบปะแฟนๆ ก็อาจจะมีช่วงก่อนขึ้นเวที และลงจากเวที ซึ่งเวลาจำเป็นมากเลยทีเดียวสำหรับชีวิตนักร้องนักเรียน และจากงานล่าสุดที่ผ่านมาที่เรียกได้ว่าสนามลานวัดแตกอีกแล้วนะครับ ที่วัดดอนโพทองจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะงานนี้นะครับ FC แฟนคลับจะได้สนุกแบบคูณ 2 ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตจากลูกสาวต้นข้าวสุปรียา และจะมีฟลอร์รำวง จากวงสอสุพรรณโชว์อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นความสุขที่หลายท่านไม่อยากพลาดกันเลยทีเดียว และจากงานล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ทีมงานย่านี ได้พาครอบครัว ย่าบวย เดินทางตามไปให้กำลังใจหลานสาวอีกด้วย ซึ่งนานๆครั้งจะได้เห็นภาพแบบนี้ คือพร้อมหน้าพร้อมตากัน และจะมีวันอยู่ตรงกันอีกด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาดูหลานสาวน้องต้นข้าวกันทั้งหมู่บ้าน และล่าสุดที่ผ่านมาน้องต้นข้าวได้พูดถึงบ้านที่ FC แฟนคลับหลายท่าน ก็อยากจะเห็นเหลือเกินว่าบ้านใหม่ของน้องต้นข้าวจะเป็นแบบไหน ซึ่งจะมีสระว่ายน้ำด้วยหรือไม่ และผมก็คิดว่าในตอนนี้ น้องต้นข้าวกับย่านีน่าจะเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ แล้วอย่างแน่นอนนะครับ เพราะน้องต้นข้าวจะพูดถึงบ้านหลังใหม่มาโดยตลอด น้องต้นข้าวอาจจะเก็บภาพบรรยากาศภายในบ้านมาให้ FC แฟนคลับให้ได้ชมกันนะครับ และแอดเองก็อยากเห็นบ้านหลังใหม่ของน้องต้นข้าวเช่นเดียวกัน เพราะเป็นบ้านในความฝันของต้นข้าว ซึ่งอยากมีบ้านให้กับคุณย่าสักหลัง ก่อนอายุ 15 และในวันนี้น้องต้นข้าวก็ทำได้สำเร็จ และผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับสาวน้อยคนนี้ที่ชื่อต้นข้าวสุปรียา เพราะไม่เคยละทิ้งความฝัน สู้จนประสบความสำเร็จมี FC แฟนคลับที่คอยสนับสนุนอย่างมากมาย ด้วยความสามารถและชื่นชอบในการร้องเพลง เป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่มีความฝันอยู่ในวันนี้ และจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุด และสักวันหนึ่ง ความสำเร็จก็จะอยู่แค่เอื้อม เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ และพอหลังจากที่จบไปสำหรับวันคล้ายวันเกิดของน้องต้นข้าวในปีนี้ และทำให้ FC แฟนคลับ ประทับใจมากเลยทีเดียว แม้กระทั่งน้องต้นข้าวเองก็ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำไป ว่าจะจัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องต้นข้าว รู้เพียงว่าจะเป็นการจัดงานขึ้นบ้านใหม่เท่านั้น ซึ่งน้องต้นข้าวก็รู้สึกดีใจและเกินคาด เพราะ FC แฟนคลับ ร่วมกันทำของขวัญสุดพิเศษให้กับลูกสาวในครั้งนี้ ความพิเศษที่ไม่ธรรมดา มูลค่ามาลัยต่างๆ หากคุณผู้ชมดูแล้ว มูลค่าเฉียดล้าน ไม่ว่าจะเป็นมาลัย เค้กเงินสด ก็ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่าง FC แฟนคลับหลายๆบ้านนะครับ และจะมีของขวัญสุดพิเศษอีกหลายอย่างแทบนับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความรักจาก FC แฟนคลับต่างมอบให้ เพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับลูกสาว และสิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือ ความรักจาก FC แฟนคลับ ที่มอบให้ตั้งแต่เริ่มต้น คือความรักอันยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นความรักที่ประเมินค่าไม่ได้ FC แฟนคลับต่างร่วมอวยพรให้กับน้องต้นข้าวเยอะมากๆ คือการร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันของ FC แฟนคลับน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวดีต่อมาสำหรับ FC แฟนคลับทุกๆท่านสำหรับคิวงานในวันนี้นะครับ ซึ่งตรงในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2568 ในเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปนะครับ น้องต้นข้าวรับเชิญ ในงานครบรอบ 100 ปี บ้านแพ้ว สนามตลาดนัด วัดยกกระบาดอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งงานนี้นะครับ FC แฟนคลับจะต้องไม่พลาด น้องต้นข้าวบนเวทีสอนสุพรรณโชว์เตรียมตัวไปสนุกกันได้เลยนะครับสำหรับงานนี้ และต่อมานะครับสำหรับหลายวันที่ผ่านมา FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวที่มาในลุคใหม่ สวยและน่ารัก จากที่เคยเห็นจนชินตา ในการไว้ผมสั้น และได้เปลี่ยนมาในลุคใหม่ ไว้ผมยาว และก็ดูแล้วก็สวยน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และไม่ได้เป็นปัญหาในการร้องเพลง แต่ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กลับมี FC แฟนคลับบางท่านนะครับ มองว่าการไว้ผมสั้นน่ารักกว่า และผมได้เข้าไปดูในหลาย ๆ ความคิดเห็น ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น แม่แม่ชอบน้องต้นข้าวไว้ผมสั้น มีเสน่ห์ร้องเพลงเพราะ น่ารักค่ะ รักหมดใจ สั้นหรือยาวก็รักเอ็นดู น่ารักคนละแบบ แต่ชอบผมสั้นมากกว่าค่ะ ผมสั้นน่ารักดีลูก ถ้าผมสั้นน้องจะดูสูง ผมยาวจะดูเตี้ย คนละครึ่งทาง ตัดออกครึ่งหนึ่ง หนูเหมาะสมกับผมสั้นมากกว่า และในการเปลี่ยนแปลงก็จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป เพราะ FC แฟนคลับ ซึ่งจะเห็นจนชินตาว่าน้องต้นข้าวจะต้องไว้ผมสั้นและสมวัย และส่วนใหญ่แล้ว อยากเห็นน้องต้นข้าวไว้ผมสั้นมากกว่า และในความคิดเห็นของผม ผมว่าผมสั้นหรือผมยาวก็น่ารักเหมือนเดิม และเข้าใจว่าเมื่อโตขึ้นน้องต้นข้าวก็อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องธรรมดา และอีกอย่างก็คือไม่ได้เป็นอุปสรรคในการร้องเพลง น้องต้นข้าวจะไว้ผมสั้นหรือผมยาว เสียงก็เพราะเหมือนเดิม และที่สำคัญบางโรงเรียนก็สามารถไว้ผมยาวได้ด้วยนะครับ และผมว่าสวยดีออก อีกอย่างก็คือน้องต้นข้าวต้องการ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการโชว์ในรูปแบบใหม่ ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นก็เป็นเรื่องในการแต่งตัว เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม และมาในวันนี้ก็เป็นเรื่องของผมสั้นผมยาว และบางทีความคิดเห็นและความชอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งในความคิดเห็นของผม ผมก็ชอบน้องต้นข้าว คือน้องต้นข้าว ในแนวที่น่ารักสดใส และเป็นกันเองกับ FC แฟนคลับ และมอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับ FC แฟนคลับ ทุกเวที และนี่คือความสุขที่ได้จากน้องต้นข้าว ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป และผมเองก็ชอบทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือผมยาว การแต่งตัวก็ทันสมัย น่ารักสมวัยดี แบบนี้ก็ลงตัวมากแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ ก็จะมีข้อความหนึ่งที่ผมได้ไปเจออยู่ในกลุ่ม และจะมีคนให้ความสนใจมากสำหรับข้อความนี้ ซึ่งได้ระบุว่าจะตั้งกลุ่มช่วยลูกสาว ซื้อลิขสิทธิ์เพลงดีไหมนะ และแค่เพียงโพสต์ไปได้ไม่นาน FC แฟนคลับบางท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ เพราะหลายท่านนะครับ ต่างให้ความสนใจมากเลยทีเดียว และลองไปฟังความคิดเห็นจากบางท่านจะมีความคิดเห็นและคอมเมนต์ว่าอย่างไร และระบุว่า เห็นด้วยครับ คนมีสองแนวทาง 1. ซื้อลิขสิทธิ์เพลง เปิดค่ายเอง แต่งเอง ซื้อเพลงมาเอง อาจารย์คนเก่งคงเข้าร่วมแต่งเพลงให้ ทีมงานพิจารณา 2. ต้นข้าวยังใช้นามสกุลดวลเพลง ควรให้สิทธิ์ครูสลา GMM ก่อน แต่เราเป็นฝ่ายเสนอเงื่อนไข ที่พอรับได้ทั้งสองฝ่ายครับ เปิดทางเดิน พบกันครึ่งทาง สังคม สื่ออื่น และอีกคอมเมนต์นะครับ อีกทางหนึ่งลองติดต่อเป็นศิษย์ครูสลา ขอให้ท่านทำเพลงให้ โดยยังไม่ต้องเข้าค่าย เพราะครูสลา เคยพูดตอนที่น้องเสียแชมป์ว่า หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน และยังพูดถึงน้องต้นข้าวให้กับผู้เข้าแข่งขันในรายการต่อๆมา ที่ร้องเพลงเดียวกันว่าน้องต้นข้าวทำได้ดี ตรงนั้นตรงนี้ แสดงว่าครู ยังจำน้องต้นข้าวได้ดี และคอมเมนต์ต่อมานะครับ ถูกต้องครับ มันเป็นการซื้อความสุขของเราเอง โดยมีน้องเป็นคนมอบเสียงเพราะๆให้เราฟัง และอีกคอมเมนต์นะครับ ซึ่งได้ระบุว่าเห็นด้วยครับ แต่จะต้องศึกษาให้รอบด้านนะครับ กลัวมีดราม่า ด้วยความเป็นห่วงครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของ FC ส่วนใหญ่ ที่ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น ในการซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้กับน้องต้นข้าวในครั้งนี้นะครับ แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมก็มองว่าจะต้องมาพูดคุยกัน และปรึกษาครูนิวในเรื่องดังกล่าวน่าจะดีที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินใจเอง โดยที่ผู้ใหญ่คนดูแลน้องต้นข้าวไม่รู้เรื่องนี้ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ในการจะตั้งกลุ่มช่วยน้องต้นข้าวซื้อลิขสิทธิ์เพลง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ เพราะทุกเรื่องราว จะต้องมีการพูดคุยกัน สิ่งไหนดีก็ว่าดี สิ่งไหนไม่ดีก็ควรปรับปรุงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะบางเรื่องไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกๆคนได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ เรามาปิดท้ายกับภาพความน่ารักของคุณโนตอุดมแต้พานิชซึ่งได้พูดถึงน้องต้นข้าว และคุณโนตอุดมเป็นใครก็จะต้องรู้จัก ซึ่งเป็นแขกรับเชิญในรายการเสือร้องไห้ และคุณโนตอุดมได้เล่าถึงความสุขที่ตัวเองชอบ นั่นก็คือการฟังเพลง โดยจะชอบฟังเพลงลูกทุ่งเก่าๆ และเชียร์น้องต้นข้าว ที่ทุกคนต่างให้ฉายา พุ่มพวงกลับชาติมาเกิด และคุณโน้ตยังพูดอีกว่า เสียงดีมากแค่อายุ 12 และถ้าหากต้นข้าวอายุสัก 20 เขาจะเจิดจรัสมาก และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมได้ในรายการเสือร้องไห้บนช่อง YouTube ได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ